หมูทอดอ่างทอง แล้วก็ไปซื้อของหนักมาเดินก่อน
หัวไหนจ้า เอาปลาถูกก่อนค่ะ
ไก่หรือหมูอ๋อหมูเหรอ หมูทอดอ่างทองซี่โครงอบน้ำผึ้ง ไปรับแล้วจ้าเธอ
หนักไหม
หนักดิ3 โลอะ ออกกำลังกายเลยอะ หอยปูม้า
ของกินมันอยู่เส้นข้างหลังนู่นแต่เดินอยากเดินไหม มันเยอะมาก
อยากเดินอยู่นะแต่ว่าตอนนี้หนักมาก <laughs> แล้วแต่เดินได้
เอาไงดี ของกินมันอยู่ซอยข้างหลัง ที่เขารีวิวกันอ่ะ
อืม อืมน่ารักเชียว นี่น่ารักอะ ชิฟฟ่อนไส้แตก
เมื่อกี้ซื้อเสร็จแล้วจะเอากระท้อนไปไว้รถก่อน
อืม ไปกลับไปใหม่ กลับไปก่อน ไม่งั้นก็ฝากแม่ค้าไว้ปะล่ะ
ยังไม่ไกลมาก
ฮะฝากแม่ค้าไว้ ต้องไปถึงรถเหรอ
แกฉันก็หนัก
ฝากไว้ทุกอย่างนั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาเอา
แม่ค้าร้านเมื่อกี้นะ
เออ ไม่ว่าหรอก ดูแล้วแม่ค้าก็จะ เป็นเอง
ของทอดก็หอมหอมแบบ
อุ้ยเออฉันอยากกินเลยฉันนึกขึ้นได้แล้วฉันอยากกินตั๊กแตนทอด
หอมแบบเค็มๆอ่ะ
แมลงทอดใช่ไหม เฮ้ยอันนี้อะไรวะออนอำเภอเหรอ พอปิดอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
ฉันเดินงงอะแกฉันเดินไปข้างหลังฉันกลับเข้ามาไม่ได้
อืม
จำทางไม่ได้เพราะ
นี่วงแอลกอฮอล์นะแก อะไรวะ <laughs> นึกถึงป้าบอกว่าหัวอีละ <laughs>
ป้าก็
เราแล้วแต่กันไลฟ์สดอยู่เนาะ หามึงเอ้ย
นี่เดี๋ยวเราไปทางนี้เลย
อืม นี่ไปทางนี้
ถ้าเราไปอีกหน่อยมันก็จะรถแล้วนะ
ไม่ต้องหรอก แต่ขากลับเราจะแบกกลับไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละนี่นิ่มนวลอ๋อนิ่มนวลก็ไม่เล็กนะเออไม่ใช่ทับทิม
ทับทิมมีลูกเล็กแล้วเห็นไหมลูกใหญ่หมดแล้ว
อืม งานกระท้อนหวานค่ะ งานกระท้อนหวาน งานกระท้อนหวาน ลพบุรี ไม่ใช่ นี่แล้วร้านนี้นี่
ก็เนี่ย
เอาฝากไว้ก่อนค่ะหนูจะเดินต่อ หนูก็คิดว่าเพื่อนจะพาหนูกลับแล้ว
อืม
โอ้
เดี๋ยว
หนักเลย
มากสิโอ้โห เดิน ไปเดินก่อน มาไปดูกัน ใส่กระเป๋าให้ดีลูก
Back up back up เฮ้ยเราไม่ได้ขอถ่ายรูปกับมันเนาะเห็นว่ามันเป็นดารานะแต่ไม่รู้ว่าใครวงที่มากับแอลกอฮอล์มันขึ้นรถคำว่าแอลกอฮอล์ไง
ไหน เอาเหรอ
เออแล้วมันก็มองเรา เธอ เดี๋ยวขอหยุดก่อนเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ